ผู้มีบุญทุกคน
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด อายุวัฒนมงคลของพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระราชภาวนาโสพล เจ้าวาดวัดเซกาเจติยาราม เจ้าคณะจังหวัดบึงกาฬ พระเดชพระคุณเป็นพระเถระที่เป็นแบบแผนแบบอย่างน่าชื่นใจเป็นที่สุด ท่านบอกไว้ว่า เราตั้งใจบวชมาแล้ว ต้องเห็นพระเณรเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย อย่ารังเกียจคนนั้นอย่ารังเกียจคนนี้ ถ้าหากเราอยู่แล้วรังเกียจกันและไม่รักกันมันจะเป็นสิ่งที่ยากทุกข์ยากเป็นที่สุดเลย ท่าน พระเดชพระคุณพระราชภาวนาโสพลเป็นพระเช่นนั้น เลยเป็นศูนย์รวมของความรักความเคารพเป็นที่สุด จะทำอะไรก็มีคนเคารพรัก ท่านเปรียบท่านดังต่อไปนี้ หนึ่ง ต้องสวย เหมือนเจดีย์ คนธรรมดาที่เป็นที่เคารพต้องสวย บุคลิกดีเอกลักษณ์ดีต่างๆต้องสวย ต้องสง่างามดูและสง่างาม ต้องศักดิ์สิทธิ์ต้องมีเสน่ห์ดังกล่าวแล้ว พระเดชพระคุณเป็นพระเช่นนั้น จึงเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเป็นที่สุด สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลังเอตัสมิงรัตนัสมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเธอ